ไป เนี่ยไอ้เล็ก
ครับครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่กูรอคอยนะรอคอยอยู่คนเดียวมึงไม่ได้รอใช่ไหม
เออไม่ได้รอรู้สึกเฉยๆมากเลย
เพราะว่าตู้อูลาเข้าเลยเว้ยบิ๊ก
ว้าวตูล่าอุ๊ย
เข้ามาเมื่อกี่นาทีวะเฮียดูไม่เป็นวะแต่ก็เพิ่งเข้าอ่ะเนาะ
น่าจะนี่ประมาณ28 นาทีป่ะหรือเปล่าวะ
อาจจะใช่อาจจะใช่นั่นแหละก็เราก็ไม่ได้ทำคลิปเปิดกาชามานานแล้วนะพี่เนาะ
เออรู้สึกค่อนข้างนานเลยนะเพราะว่าล่าสุดมันเป็นตู้จงลี่ใช่ไหมแล้วเราสองคนไม่มีใครเปิดสักคนเลยอ่ะก็เลยเหินห่างนะเหินห่างมานานมากเลย
ใช่ ห่างเขินนะเปล่าวะ
อ่ะล่ะ
นั่นแหละก็วันนี้ก็จะมาเปิดเนี่ยแหละก็ได้หนึ่งการันตีเนาะ
ย่า
ซื้อเม็ดตัวนี้กันล้าน โอเคเบรกเราจะเปิดเลยหรือเปล่า
ย่าเปิดเลยก็ได้แล้วหนึ่งการันตีที่คุณว่านี่คือสามารถหลุดเหรียญได้เปล่าครับ
อ๋อหลุดได้ครับหลุดได้เหมือนเดิม
โอ้ยอะรู้สึกเป็นธรรมเนียบของช่องเราเลยนะเนี่ยเปิดหนึ่งทองทีไรแม่งหลุดเหรียญได้ตลอดเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเนี่ยผมขอดูประวัติกันนะ ตอนนี้ กี่โลวะเนี่ย6 โล6 โลเรายังต้องเปิดทีละหนึ่งอยู่ปะ
โอ้ยแล้วแต่อะเห็นเขาซัดกันก็ตามสบายอ่ะมันแล้วแต่ศรัทธาแล้วมันจะออกก็ออกอ่ะ
เดี๋ยวผมเปิด4ก่อนแล้วกัน4เม็ดให้มันเป็น10ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดยัดไปอีก10ไปเลยโอเคไหม
อ่าปัดเศษกันปัดเศษกันอ่ะ
ปัดเศษก่อนครับ
ผมมองอยู่ครับผมเอาเลยครับเอาเลยครับเริ่ม
4 โล
ได้เลยครับ
ไปได้ครับได้ครับผมก็เดี๋ยวถ้าฟ้าอะไรก็ตัดไปเลยนะ
อ่าได้
ไป
สี่โลผ่านไปไวเหมือนโกหกได้ปะ
โอเค4 โลก็ตามที่เห็นเนาะโอเคก็ต่อไปก็เป็นทีละ10นะก็เดี๋ยวก็ฝาขึ้นข้างๆเหมือนเดิมเลยไหมนะ
เออ ได้ครับรับทราบครับผม
ไปกันเลยแบบอยากให้มันออกเร็วๆบ้างเหมือนกันนะ
อืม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 
ไปก่อนเลย
ตู้นี้สี่ดาวนี่เขาหาตัวอะไรกันปะ
ผมไม่ได้หาอะไรนะแต่ผมก็หวังให้มันออกเป็นตัวกีตาร์กับ อะไรตัววะในเลท
อืมมีโอ้โหมึงเพิ่งชิงฉูชิงฉู
อาจิงฉูอย่างเงี้ยแต่จิงฉูไม่ค่อยอยากได้เพราะซีมันเต็มเอ้ยยังไม่เต็มอ่ะ
อ๋อแล้วทำไมต้องอยากได้ตัวสีเต็มด้วย
<laughs> เอาเม็ดฟรีมาเปิด
โอ้โหทุเรศชิบหาย
<laughs> เนี่ยอยากได้เนี่ยสัก5 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อ มาแล้ว
เฮ้ยแต่วันนี้ อ๋อ
อะไรครับผม
เปล่ารู้สึกช่วงเอ้ยวันนี้คุณเปิดกูดูตึงๆไงไม่รู้ว่าเครียดหรือเปล่า
เครียดดิ <laughs> มึงเครียดอะไร
<laughs> เออกูไม่เครียดแต่ทำไมกูต้องเครียดด้วยไม่ใช่หลัดกู
โอ้แบบแต่มันก็หลุดมาหลายตัวนะผมว่าจริงๆนะตู้นี้อาจจะไม่หลุดปะใช่ไหม
ถ้าหลักความน่าจะเป็นก็ใช่
อืมใช่ไหม
อืมแต่ถ้าหลักความจริงก็น่าจะหลุด
<laughs> โอเคกี่โลแล้วนะ30แล้วเนาะ โอ้ คือมันมาช้าๆก็ได้เว้ยแต่ถ้าแบบว่าอะไรมาแล้วถ้ามันไม่หลุด rate ก็โอเคนะมันมาช้าแล้วหลุด rate นี่มันจะไม่พอนะพี่
อาจจะต้องเติมเพิ่มนะใช้พลังแห่งบัตรแต่ว่าบัตรเครดิตอะ
นี่อย่างเงี้ยอย่างนี้ใช่เลยเนี่ยได้5 เม็ดได้5 เม็ดนี่ใช่เลยอย่างนี้
ใช่เลยนะ โอ้โหตีดาวตีดาวอ่ะ
ฮะ
เออ เฮ้ยเฮียตู้บั๊กเหรอมันของ
เออ
เออมันของตู้เออมันของสองตู้ที่แล้วไม่ใช่เหรอ
บังปะเนี่ย เออมาได้กันวะอู้จะตีแล้วอ้าวเฮ้ยไปดูยังไม่เต็มเหรอชิบหายแล้วเต็มตัวเดียว
แย่แล้วเว้ยแย่แล้วเว้ย
โอเคก็เปิดไปเรื่อยๆนะเปิดไปเรื่อยๆ
จิบชาสบายๆแบบยังไงก็หลุดใช่ไหม <laughs> ก็เลยชิว
<laughs> ไม่ต้องไปซีเรียส
ๆยังไงก็หลุดจะไปลุ้นน้ำเฮียอะไรขนาดบอสมึงกับการหลุด rate ก็เป็นของคู่กันอยู่แล้วบอสจะไปคิดมากเลยบอส
<laughs> ต้องดีใจไปเนี่ยอุ้ยได้ฟรีเม็ดนึงได้ฟรีเม็ดนึง โหตันยังเนี่ย
หลุดเรทเอาเป็นตัวอะไรเดีย
ฮะ
หลุด rate เอาเป็นตัวอะไรดี
ทำไมเราต้องไปคิดถึงไอ้ขั้นนั้นแล้ว
มันต้องคิดถึงในกรณีที่เลวร้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องหากรณีที่มันดีที่สุดดีว่าเพราะว่าหลุด rate เอาเป็นตัวอะไรถึงจะดีไง
อ๋อ งั้นถ้าหลุดใช่ไหมก็แสดงว่าผมจะไม่มี damage ตัวอื่นเนี่ยเพราะผมเปิดดีลุกแล้วไงก็อย่างนี้ก็ขอเป็นดีลุกแล้วกันถ้ามันหลุดจะได้แบบว่ามันจะได้เก่งขึ้นเนาะ
อ๋อ อ่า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 
แล้วก็นี่ก็ซีตันไปเรียบร้อยนะ
เอาสุดยอดละ
โอเคต่อนะ โอ้โห
เฮ้ยบอสกูว่าทรงแปลกๆว่ะกูว่าน่าจะหลุดแน่เลยอ่ะมาแปลกๆไงไม่รู้อะ
นี่ไม่อยากจะมองนะจริงกะว่าถ้ามันออกเร็วหรือมันไม่หลุดอย่างเงี้ยกะจะเปิดอาวุธต่อนะแต่ดูจากสภาพไม่ได้เปิด
โอ้โหมึงยังกล้าคิดอีกนะไอ้เหี้ย
ไม่ได้เปิดแล้ว
มึงยังกล้าคิดไปถึงขั้นนั้นอีกเหรอ
เดี๋ยวเบลไปก่อน
อย่างน้อยหลุด rate ก็ถือว่าเป็นการ entertain คนดูนะว่าคนดูชอบเวลาอย่างนี้แล้วหลุด rate กันไม่ใช่เหรอเขาจะชอบแบบว่าหลงรักเลยอ่ะนะ
มึง <laughs> มึงดูกูดีใจมึงไม่ได้อะ <laughs> ทำไมการ entertain มันต้องให้คนหนึ่งทุกข์ตลอดเลยวะ ต่อไปการันตีแล้วปะ ไม่รู้
เออถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไม่รู้เหมือนกันถึงแล้วมั้งถึงแล้วมั้ง
ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วอ่ะถึงแล้วไปเลยถึงแล้วไปเลย เฮ้ยหลอกกู โอ้ต่อไปก็ได้แล้วมั้งเนาะ
อืม
โอ้ย ใจไม่ดีเลยวะพี่
คลิปนี้นี่อาจจะยาวเป็นพิเศษหรือเปล่าว่าคุณอาจจะเติมเพิ่ม
<laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย
อันเนี้ยชัวร์บอสการันตีการันตีทองแต่หลุด rate หรือเปล่าไม่รู้
การันตีแล้วเหรอเนี่ยชัวร์เลยปะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์เชื่อกูดิกูนับอยู่กูแกล้งทำเป็นไม่รู้เป็นงั้นแหละเมื่อกี้กูนับอยู่
อ่า
อันเนี้ย roll ที่70ไป80ไปบอสมันยังไม่ถึงการันตีหรอกแต่ว่ามันต้องออกได้แล้ว
อืม โอเคไป มีมาแล้วบิ๊ก
กูรู้แล้ว
อู้อย่างก่อนอย่างก่อน
อ๋อค่อยๆกดค่อยๆกดนับค่อยๆนับด้วยใจค่อยๆนับด้วยใจ
ครับผมไม่ทำด้วยใจไม่ทำด้วยใจ
หายใจออกอูล่าหายใจเข้าอูล่าบอส
<laughs> กูต้องจามเรียกมันไหมเขาจามใช่ไหม
เออจับแล้วหน่อยไป
ฮันช่วย นั่นไงใช้ได้ไหมเสียงน่ารักกว่าคนเมื่อกี้ไหมไอ้กับพ่อว่า
น่ารักน่ารักพอๆกันเลยพอๆกันเลย
ฮันช่วย อ่า อุ้ยจะถึงแล้วบิ๊ก
นิดเดียวนิดเดียว
แล้วกดแล้วมันมือสั่นๆมือมันสั่นอย่างเงี้ยไม่รู้อะ
ค่อยๆดู เออค่อยๆดูไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ต่อแล้ว
เออ ก็ยังก่อน
ยัง ยัง
จะมาแล้วแต่ยังก่อน
ปุ๊บยังอีกโอ้ ถึงแล้ววะบิ๊กว่าถึง
เอ้ยเดี๋ยวกูว่าถึงแล้วแต่เดี๋ยวพอถึงปุ๊บเดี๋ยวกูขึ้นเพลงแล้วแบบบู๊บ้าบู๊บ้าเลยนะแบบได้ชัวร์อะไรเงี้ย
อ่า เอาได้มึงกับเพลงมันเลยอะ
เออ
เย็น อูอะไรวะเนี่ย ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้โห
เอาละเอาละ
เฮ้ยอะไรวะโอ้หลุดทุกตู้เลยอ่ะตัวนี้ก็หลุดอ่ะแล้วหลุดเป็นตัวนี้อีกแล้ววะ
โอ้ตีเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะ
โอ้ซีสองแล้วอ่ะเฮ้ยแต่ว่ามันก็ลุ้นสองตัวได้ปะกูกดแล้วต่อไปอาจจะเจอไหม
อาจจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ อะไรเค็มๆเข้าปากวะอ๋อเฮียน้ำตากู
โอ้น้ำตาไหลเข้าปากกันเลยทีเดียว
อ๋อ
เอาละเอาละเหลือจะอยู่3,600กันนะก็ไม่ต้องไปหวังอาวุธแล้วเนาะ
ไม่หวังอะหวังตัวไปก่อนอันนี้ได้กี่โล8 โล
ซื้อไม่หมดเลยซื้อไม่หมดเลยเอาไพโมซื้อด้วยไพโมซื้อด้วย
ไปโม่ไหนวะ ขอไปโม่ซื้อ
เนี่ยซื้อตรงจะได้รู้ๆไปเลยเฮ้ย30 โลพอดีเลยบอส30โล
จริงเหรอ
เออ
30 โลพอดีเอ้ย30 โลก็ได้ลุ้นอยู่นะ
เออ
อาจจะโชคดีนะคลิปนี้แบบว่าออกซ้ำไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เขียนกันไปเลยแล้วกัน
let's go
ปึ๊บ
อุ้ยดาบดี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 อัน
ฟาดหัวมึงกำลังดีเลยไหม
นี้ดีมาก เฮ้ยพยายามปลอบใจอยู่ไง
อ๋อโอเคโอเค
อุ้ยดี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 อุ้ยนี่ก็ดีเหมือนกันเฮ้ยอันนี้ก็ดีเหมือนกัน
โอ้ ย อันนี้ก็ดีไหมเนี่ยอันนี้ก็ดีไหมเนี่ย ตายแล้วจริงตู้นี้นี่มีเบนเด็ดให้สักหน่อยก็ดีนะ
เอาก็ดีแล้วไง เบนเนตมันรีเออมันไม่ค่อยมาหรอกตัวมันดี
อ๋อโอเค20 โลครับผมทุกคนก็คงหวังให้ผมออกใช่ไหมตอนนี้นะทุกคนเลยนะ
หวังให้มันเป็นม่วงอย่างนี้ตลอดไปอ่ะแบบเออม่วงๆไปจนจบอ่ะฮาดีชอบ
กดตรงนี้ด้วยไป
อ๋ออันนี้ไม่ต้องลุ้นนี่หว่าถ้าเกิดทองมาก็คือได้เลยใช่ไหม
ใช่ของแค่มันทองไง
อ่า
โอ้ถอนหายใจกี่รอบแล้ววะกูเนี่ย
เขาบอกว่าถอนหายใจหนึ่งครั้งความสุขจะหายไปหนึ่งอย่างด้วยแบบ
โอ้โหคลิปนี้หายไป10แล้วเนี่ย ตัวนี้ตายแล้วตัวนี้ตายแล้วโอเคอยู่นะ
เหลืออีก10 รอบสุดท้ายเลยเหรออันนี้คือไม่มีแล้วเหรอ
ใช่ หมดแล้วอ่ะมันต้องเติมแล้วอ่ะ <laughs> เอาแค่นี้ก่อน
อ่า
ฮะมีอะไรมีสูตรอะไรมีสูตรอะไรป่ะ
<laughs> อืม มันก็มีแค่เปิดเฉยๆเพราะว่า <laughs> อะไรได้วะ
<laughs>
เอานะเอาเราอาจจะต้องแบบเรียกว่าอะไรวะอ้อนวอนไหม
เออ ออนวอลเลยอ่ะ
อ้อนวอนวอนเลยอะสวดภาวนาปะ
เฮ้ยแต่ ไม่เหมือนกูรีบเปิดไปมันไม่ออกไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยคราวหน้าเดี๋ยวตู้หน้าผมจะเปิดอะไรที่ผมจะรอมันเหลือประมาณวันหนึ่งอะค่อยมาเปิดโอเคนะต่อแล้วเบก
ไปเลยรอบสุดท้าย
ขอแค่มันทองใช่ไหม
เออขอแค่มันทองอ่ะ
เหี้ยคำนี้ไม่คุ้นๆว่าเหมือนเคยพูดไปแล้วเลย
เฮ้ยบอสเลขสวยมากเลยตอนเนี้ยมัน20 ชั่วโมง20 นาทีอะไรหมดเลยอ่ะโอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ยเจอกัน
โอ้ เนี่ยกูต้องไปนอกรอบอีกแล้วเนี่ย จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
แต่ได้ชี้มาก็ไม่แย่นะก็ธาตุน้ำแข็งเหมือนกันนี่ก็ใช้แทนได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
ไม่ต่างกันเท่าไหร่
มึงใช้อะไรคิดเดี๋ยว
ไอ้กูปลอบใจอยู่ไอ้สัส
ได้2 เม็ด2 เม็ด
โอ้โหมึงจะเอาเศษๆอย่างนั้นเปิดด้วยเหรอมึงจะเสี่ยงขนาดนั้น <laughs> สักหน่อยไปสักหน่อยไป
เออจะได้
เผื่อมันจะฟุกๆนะ
เรียกว่าแบบหมดตัวเลยนะเนี่ย
นั่นแน่
ยันแน่แอบเสียวเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้5 เม็ดแล้วปะอุ้ยนี่ไงได้หมุนได้หมุนเรียกว่าแบบเพชรเวียนปะ ได้เม็ดครับได้เม็ดได้เม็ด
เฮ้ย ทำไมเกมมันใจร้ายกับไอ้บอสจังเลยวะไอ้บอสมันเป็นคนดีด้วยมันไม่เคยทำอะไรแบบผิดทำนองคองธรรมเลยด้วยทำไมเกมมันใจร้ายจังวะ
เนี่ยเม็ดท้ายละถือว่าความดีที่กูทำมาให้มันมาโผล่ตรงนี้ก็ได้นะพี่
แย่แย่แย่
แบบลุนเลนมาทุกตู้กูจะไม่โกรธเลยถ้ามึงออกเนี่ย
อ๋อคือว่าถือว่าจะเป็นโมฆะไปเลยนะขอแค่ตรงเม็ดเนี้ยออกอะ
ใช่แบบทุกอย่างจะไม่โกรธแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเปิดจะไม่มีการพูดบ่นว่ารอบหลุดทุกรอบเลยไม่มีละเหมือนเราจะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันป่ะ
โอเคครับผม
ชึบ อ๋อโอเค
เรียบร้อยไอ้บอสที่ไม่มี Primogem สำหรับเปิดกาชาก็ไม่มีค่าอะไรเลยสินะ
<laughs> ไหนไปดูผลประกอบการซิสำหรับชิชินะฮะเป็น C2 เรียบร้อยแล้ว
สุดยอดเลยครับผม
โอ้โห
ขอตบมือให้เลยครับ
แล้วก็ส่วนชิงฉูได้มาอีกเป็น C
6หรือเปล่า
C5 C5 C5
ถือว่าใช้ได้อยู่นะ
แล้วก็มีอะไรไหมใบดูเป็น
มีใครไหม
C6 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ว้าวโอ้โห
โอเค
ได้ทุกอย่างที่ไม่ต้องการเลยเนาะ
<laughs> โอ้
โอเควันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะบอส
<laughs> ครับผม
เอาล่ะวันนี้ก็สนุกกันสุดเหวี่ยงเลยนะฮะแบบว่าการเปิดกาชาที่แบบสุดยอดเลยนะเนี่ยกูดูจะสนุกแทนเลยไอ้บอส
เออ <laughs> ไอสัตว์
เอาล่ะก็เดี๋ยวมึงก็ต้องไปนอกรอบเองอยู่แล้วบอสจะไปบ่นทำไม
อืมใช่ใช่ก็
แต่ ไอ้นอกรอบในที่นี้นี่ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะก็เอาเศษๆตามรายวันตามนู่นตามนี่เก็บไปเรื่อยๆ
ใช่ <laughs> มันเออเนาะถ้ารอบอื่นมันยังแบบว่าคิดแล้วพอรอบนี้ยังไม่ได้คิดเลยว่าแบบนอกรอบแล้วจะพอทันตู้มันหรือเปล่าเนาะ
แต่เป็นว่ามันเหลือตั้ง20 วันนะบอสมันก็ใช้เวลาในช่วงเนี้ยให้ดีนะ20 วัน
อืม แต่
มันจะเป็นช่วงเวลาที่นานหรือไม่นานนะบอสแต่ว่ามึงก็ต้องใช้กับมันให้ดีๆนะบอส
ถ้าจะ <laughs> รู้แล้วรู้แล้วโหปลอบใจเก่งนะเนี่ยไอ้เหี้ยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
บอสอย่าร้องดิอย่าร้องดิเสียงอย่าร้องดิทำเสียงเข้มแข็งด้วยดิ
แล้วอะไรนะ ยังดีอยู่ยังดีอยู่ยังดีอยู่ <coughs> ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเคโอเค
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดเมติชมเมื่อเราไปพัฒนาคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
โอ้เสียงสดใสสดใสนะมึงไอ้เหี้ย โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า